ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้จะมาผัดมะเขือม่วงนะคะ ผัดมะเขือยาวจ้ะ 今日炒嗰啲矮瓜，紫色矮瓜啊，炒豆瓣醬 เรามาผัดนะคะ แล้วมีกระเทียม พริกขี้หนูนะคะ 有蒜蓉同埋辣椒仔嘅嚇，辣㗎，少少辣㗎嚇，炒泰式嘅，呢個係泰國呢個豆瓣醬。 อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วจะมาผัดเต้าเจี้ยวจ้า ตามด้วย金不換นะคะ นี่ก็ไปใบโหระพา ทำกันเลย ทำกันเลย อย่ารอช้านะคะ ทำเลยจ้า สูตรนี้จะไม่ใส่เนื้อหมูนะคะ ผัดเปล่าๆ เลยจ้า 就唔落肉㗎吓，呢種就唔落肉嘅。 ใส่น้ำมันเข้าไป 落啲，放啲油落去啦。OK，油係咁多。放啲，ใส่น้ำมันเข้าไป ใส่กระเทียม พริกกระเทียม 落啲蒜蓉同埋啲辣椒仔落去啦。OK，差唔多啦，放啲矮瓜落去。OK นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดนะคะ กลิ่นหอมมากเลย 聞到都好香。โอเค ทีนี้เราจะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ 放少少水落去嘅啊，少少水。細啲火啊，放少少水落去啊。โอเค 冚蓋 ปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝาไว้สัก 2-3 นาทีนะคะ โอเคจ้า เปิดฝาออกนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจะมาปรุงรสแล้วนะคะ 咁啊開始細啲火，咁啊加啲甜味料落去，好快腍嘅啫嚇。加啲水就快腍啲嘅。เราใส่น้ำไปนิดหน่อยแล้วมันจะทำให้นิ่มไวนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ใส่อีกนะคะ ค่อยๆเติมจ้ะ โอเค พริกไทย 胡椒粉啦，落少少胡椒粉就夠啦。โอเค 豆瓣醬啦， ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปจ้ะ 豆瓣醬。 โอเค 係咁多，唔好落太多啊，落太多就會好鹹噶啦。跟住落糖啦。ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่สักช้อนหนึ่ง ช้อนประมาณช้อนครึ่ง โอเค ประมาณนี้นะคะ 落啲糖，加啲麻油落去แล้วใส่น้ำมันงานิดนึง น้ำมันงานิดนึงนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วจ้ะ 落少少豉油嘅啊 ใส่ซีอิ๊วนิดนึง มีความเค็มของเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวแล้วนะคะ เราใส่ซีอิ๊วไปนิดเดียวพอจ้ะ โอเค นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นนะคะ โอเค ผัดต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะสุกแล้วนะคะ เรามาชิมรสได้เลยจ้ะ ชิมรสชาตินะคะ ใกล้จะสุกแล้วจ้ะ เหลืออีกนิดเดียว บางชิ้นก็สุกแล้วนะคะ บางชิ้นก็โอเคแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ แต่ยังไม่นิ่ม 咁啊試一試味先啊，試一試味先，ชิมก่อนนะคะ อร่อย อร่อยมาก 好好食啊，好好食。 โอเค 就加啲少少水落去啦，ใส่น้ำอีกนิดนึงจ้ะ โอเค ใส่น้ำอีกนิดนึง ทีนี้แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้จ้ะ 冚到兩三分鐘左右啦 ปิดฝาไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ โอเคนะคะ ปิดฝาไว้จ้ะ 冚蓋啦，等到兩三分鐘左右啊，咁啊落啲金寶就 OK 噶啦，大家。
มาจ้า เปิดฝานะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่านิ่มหรือยัง โอ้ สุกแล้ว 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 โอเค โอเค ทีนี้เราก็ใส่ใบกะเพราเข้าไป เอ้ย ใบโหระพา ใส่ใบโหระพา 落啲金不換落去嘅啊。ทีนี้ก็ผัดนะคะ ผัดให้มันเข้ากันนะคะ 咁啊可以熄火㗎啦，大家搞掂啦。嗱，สวยงามมากเลยนะคะ ไม่แหลกนะคะ ไม่แหลก ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยจ้า เห็นไหมคะ ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยจ้า นิ่มแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ ไม่เละนะคะ ไม่เละจ้ะ โอเคนะคะ โอเคจ้า แค่นี้ละจ้ะ 再見大家 ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。